องค์การบริหารส่วนตำบลถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความสำคัญต่อท้องถิ่นเป็นอย่างมาก มีขนาดเล็กและอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ชนบท นายสุวิชานประชาชาติรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังกล่าวว่าปัจจุบันจังหวัดตรังมีสามองค์การบริหารส่วนตำบลที่จำเป็นจะต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งใหม่เนื่องจากผู้บริหารท้องถิ่นหรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพ้นจากตำแหน่งประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่ออำเภอกันตังและองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกา
มีท้องถิ่นที่จะต้องดำเนินการจัดการเลือกตั้งนะครับเนื่องจากผู้บริหารท้องถิ่นนะครับพ้นจากตำแหน่งมีอยู่ทั้งหมดสามอบต.ด้วยกันนะครับก็คืออบต.บางรักนะครับอบต.ย่านซื่อของอำเภอกันตังแล้วก็อบต.เขาไม้แก้วของอำเภอสิเกานะครับซึ่งทั้งสามอบต.นี้นะครับนายกอบต.คนเก่านะครับก็ได้พ้นจากตำแหน่งไปนะครับอย่างในส่วนของอบต.บางรักเนี่ยศาลอุทธรณ์ภาคเก้านะครับก็ได้มีคำพิพากษาสั่งให้พ้นจากตำแหน่งในส่วนของตำบลย่านซื่อกับตำบลเขาไม้แก้วเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับก็สั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ
ทั้งนี้ได้กำหนดวันเลือกตั้งท้องถิ่นโดยในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักอำเภอเมืองตรังกำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่ออำเภอกันตังกำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วอำเภอสิเกากำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทั้งสามองค์การบริหารส่วนตำบลมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบต.เพียงแค่แห่งละหนึ่งรายเท่านั้น
กฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยในกรณีที่มีผู้สมัครเท่ากับหรือน้อยกว่านะครับจำนวนสมาชิกที่พึงมีอย่างนายกเนี่ยมีคนเดียวผู้สมัครคนนั้นจะต้องได้รับคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าร้อยละสิบพูดง่ายๆว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในอบต.นั้นและจะต้องได้คะแนนเสียงไม่น้อยกว่าคะแนนโหวตโน
อย่างไรก็ตามรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตรังกล่าวว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนในระบอบประชาธิปไตยเพื่อให้มีตัวแทนไปทำหน้าที่สำคัญแทนเราเช่นปกป้องผลประโยชน์และดูแลทุกสุขของประชาชนในท้องถิ่นให้ประชาชนอยู่ดีกินดีเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในชุมชนซึ่งหากไม่มีผู้แทนก็จะไม่มีผู้นำเสนอปัญหาเหล่านั้นและปัญหาเหล่านั้นก็ไม่ได้รับการแก้ไขดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสามพื้นที่ดังกล่าวได้ออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้โดยเลือกผู้แทนที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมเพื่อจะได้ไปทำหน้าที่พัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริงยยศพรนะคะไกลศรีสวทตรังรายงาน